สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Flower Plant นะคะ ซึ่งช็อปเนี้ยมีหลายสาขามากในซิดนีย์นะคะ แล้วอันนี้เป็นหนึ่งในสาขาจะมาหาต้นไม้เพื่อไปตกแต่งระเบียงบ้านของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง เนี่ย ให้มันดูเป็นธรรมชาติ เนี่ย ก็จะแบบไปแต่งบ้านได้จะก็เป็นต้นไม้นะคะ มีขายตั้งแต่แบบขนาดใหญ่จนไปถึงขนาดเล็กลงมาเลยนะคะ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูข้างใน ก็จะมีต้นแบบนี้ด้วยนะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ยี่สิบเก้าเหรียญนะ เดี๋ยวนี้เราจะลองไปเดินเลือกดูก่อนว่าเราอยากได้ต้นแบบไหน กำลังจะหาต้นเล็กๆ ต้นแบบนี้นะคะ ก็ ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ต้นนี้สีสวยมากเลยอ่ะ ห้าสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ มีแบบด้านนี้จะเป็นสีหนึ่ง ด้านนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง มันจะมีต้นไม้อยู่ข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต้นไม้ข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นี้นะคะ เราจะเลือกต้นไม้ที่เป็นต้นแบบว่าแบบเล็กๆนิดนึงสำหรับใส่ที่บาลคอนี่นะคะ ที่ระเบียงบ้านนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่ค่อยมีความรู้เหมือนกัน แต่ว่าอยากจะแต่งระเบียงให้มันดูแบบธรรมชาติแล้วก็ดูสดชื่นนะคะ เราไป ต้นนี้นี่ก็น่ารักดีนะคะ เป็นสีม่วงก็ใส่กระถาง อย่างต้นนี้นะคะ ราคา สิบหกเหรียญเก้าสิบเก้า เด่น ตอนนี้นะคะ ราคาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะ
ตื่นเต้นมากว่าจะเป็นแบบไหน ก็ก็เคยปลูกแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็โตชอบ
เป็นพวกแบบผักที่เรากินได้ อย่างเนี้ยก็จะเป็นเคล ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อเลย แล้วก็แบบปลูกต้นเคล แล้วก็แบบเด็ดกินเอง ต้นเคลนี่ก็ไปทำสลัดได้นะคะ ก็จะมีเคลแบบอีกแบบหนึ่ง
มีพวกแบบต้น สตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้บลูเบอรี่
พืชผักสวนครัวที่เอาไปทานได้หลายสาขามากแล้วก็มีต้นไม้สวยๆเยอะมาก เนี่ยเอ้ยแต่ว่าสวยมาก ห้าต้นสิบสองเหรียญห้าสิบ ไม่แพงแต่ว่ามันอาจจะตายง่ายนะต้นแบบนี้ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้แล้วนะคะเราจะต้องปลูกต้นไม้กินเองนะคะนี่เราก็เลยมาเล็งที่สตรอเบอรี่แล้วนะคะ ก็ คิดว่ามันจะโตได้อีกนานไหม ก็ลองไปลุ้นกันดูนะคะ ต้นบ้านเราเลยนะเนี่ยอันนี้ต้นเฟิร์น กุหลาบนะคะโอ้โหดอกใหญ่มาก คาเมล่า ดอกใหญ่มากเทียบกับมือ โอ้โหสวยมาก ดูสิ นี่มีสีชมพูด้วยนะคะโอ้โหสวยมาก ใหญ่มาก ใหญ่อลังการ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะหาต้นไม้ที่เราอยากได้อยู่เนาะแต่ว่าหนาวมากไม่รู้มันอยู่ไหนอาจจะได้ประมาณ สามสี่ ต้นอยู่นะคะวันนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ได้มาแล้วนะคะต้นไม้ที่เราจะซื้อวันนี้ถ้าเยอะนิดนึงนะเพราะว่าครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูตัดต้นแรกเลยนะคะเป็นต้นนี่เป็น เอ่อดอกไม้แบบนี้นะคะสีชมพูต้นนี้ก็จะสูงนิดนึงนะคะแล้วก็ต้นนี้ก็สีสันค่อนข้างเขียวสดใสนะคะตัวนี้สิบห้าเหรียญนะคะตัวนี้อันนี้สามสิบกว่าเหรียญแล้วก็อันนี้นะคะต้นแบบ นี่นะคะเป็นต้นมิ้นท์นะคะ ต้นมิ้นท์อันนี้ไว้ปลูกแบบว่าเอาไปกินเอง ซึ่งแบบว่าหอมมาก แบบกลิ่นมิ้นท์นี่แบบสดชื่นมาก แล้วก็ก็ซื้อต้นเอ่อสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ นี่ก็ยังเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะโตหรือเปล่านะคะ ต้นมิ้นท์ นี่เป็นต้นต้นนี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เพราะเคยปลูกต้นใหญ่มาก แล้วก็เลยมาซื้อมาอีกนะ ตัวนี้ อันนี้ราคาแบบแพงเหมือนกันนะ ยี่สิบสี่เหรียญ โตมามันก็จะเป็นแบบว่าแบบใหญ่โต ก็อันนี้ก็จะเป็นต้นสำหรับ ต้นนี้ก็น่ารัก แล้วก็อันนี้เป็นแถมกระถางด้วยนะคะ สามสิบเก้าเหรียญนะ ใส่ดินแล้วก็ใส่กระถาง อันนี้จะไปแต่งใน ห้องน้ำ นี่เป็นต้นไม้ประดับนะคะ เป็นดอกไม้สีม่วง ค่ะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นต้นโรสนะคะ ก็เป็นดอกกุหลาบสีแดง คือตอนนี้จะบอกว่าไม่มีใบไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะโตไปถึงขนาดไหนนะคะ ก็จะลุ้นนิดนึงนะ ค่ะ ก็วันนี้เราได้ต้นไม้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่ how much is it โอเค ไปแล้วค่ะ ตามไปเลยไปคิด เราตามไปคิดเงินกันเลยนะคะตอนนี้ ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าเหรียญสองสามพัน ต้นอะไรเนี่ย โอ้ยต้นนี้สวยอ่ะ แค่นั้น โอ้ย ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ อยากได้อ่ะ อีกต้นหนึ่ง มันสวยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไปค่ะ ไปคิดเงินกัน มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเท่าไหร่ ถึงคิดเงิน ก็เนี้ยเราจะได้การ์เด้นของเราแล้วนะคะ เราก็จะไปเติมเต็ม สวนของเรานะคะ ให้มัน มีสีเขียวสดใส ลืมนะคะ ใครที่สายรักต้นไม้รักธรรมชาตินะคะ แล้วก็มาอยู่ในซิดนีย์เราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ลองดูนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหลังจากนี้สามเดือนเนี่ยมันแต่ละต้นพวกนี้มันจะโตขนาดไหนนะคะ
จะเห็นว่าต้นไม้นะคะจะมีฉลากที่เขาติดเข้ามาด้วยกับต้นไม้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าต้นไม้นะคะควรจะรดน้ำเท่าไหร่ วางในตำแหน่งไหน แสงแดดประมาณเท่าไหร่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากและช่วยมากในการช่วยดูแลรักษาต้นไม้ที่เราซื้อมาค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่ที่เมืองซิดนีย์นะ เราก็พามาชมบรรยากาศว่าเขาซื้อต้นไม้กันยังไงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน